เอ่อหมอตรวจพบเลือดคั่งในสมอง ซึ่งเป็นผลมาจากอุบัติเหตุคราวก่อน ทีนี้เนี่ย เราต้องทำการผ่าตัด ในเร็ววันนี้ ถ้าคุณไม่ได้รับการผ่าตัดเนี่ย หมอคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์เสียชีวิตสูง อืม และอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือการผ่าตัดเนี่ย มันก็ต้องแลกกับความทรงจำบางส่วนที่หายไป
เกมกินข้าว
อืม
ไข่เจียวเราน่ากินเปล่า
อืม
หอมนะดมดูดิ หอมหอม นี่มีต้มยำกุ้งด้วยนะกินเข้าไปเยอะๆช่วงนี้พร้อมหอมรู้จะกินข้าวเลย เขี่ยอยู่นั่นแหละ
ข้าวเยอะเอาแบ่งข้าวมาหน่อยดิ
ไม่ไม่เอากินไปดิ นี่เดี๋ยวเราจะอ้วนเป็นหมูอยู่แล้วนะ เชื่อหมอเถอะ ผ่าตัดไม่ดีกว่าหรอ ทำไมไม่ผ่า
เรากลัว
กลัวอะไร แล้วเธอจะทิ้งเราอยู่คนเดียวเหรอ
ถ้าเขาจำเธอไม่ได้อะ ไม่ต่างกันมากปะวะ กลัวลืมเรื่องของเราอ่ะ
ถ้าเราอยู่โดยไม่มีเธอมันไม่ลำบากกว่าหรอ
ความทรงจำอ่ะ
ไม่จำเป็นต้องอยู่กับเธอตลอดเวลาหรอก ความทรงจำใหม่ๆอ่ะ เราก็ทำให้เธอได้ เราจะอยู่กับเธอตลอดเวลาเองเราสัญญา เราไม่ทิ้งเธอไปไหนหรอก
เราต้องทำการผ่าตัด
มันก็ต้องแลกกับความมันก็ต้องแลก
ในเร็ววันนี้หายไปเสียชีวิตเนี่ยมีสูงนะ